สวัสดีทุกคนคกัมบะโขกกระซิมอนอีกแล้วเนาะในซองศิลปะดอตบิวันมือนี้เนาะเป็นอย่างจริงๆจะมาเว้าเนาะท่านผู้ใดเห็นฮูแล้วก็สิฮูะนะ้แล้วเนาะเพราะมันนัดสิมารีวิวอย่างเนาะมารีวิวเออ่ตุ้มหูเนาะของลุยวิจงกับเอ่ใส่แขนเนาะมีใส่แขนที่มันใส่อยู่นี่เนาะอันนี้อันนี้เป็นของทอร์ริเบิร์ดเด้อทอร์รนะิเบิร์ดก็ใส่ดีเนาะมันได้รีวิวไปละอันนี้มันของลุยวิจงเนะาะมันจะมารีวิวสิมารีวิวตุ้มหูก่อนเนาะ มันซื้อปีเดียรเฮงอีกาเนี่บอกอีกาอีก่อนเนาะมันซื้อและอยู่ในซองมาพอมันไขแล้วเนาะอยู่ในซองก็จะเป็นเอ่อก็จะเป็นโทอนอันนี้มันของมันาะ่แขนเนาะอันนี้ของตุ้มหูก็บชิปิซองแบบพวกเของแบรนด์นี้ก็เจ้าตลาดหักบอกก่อนเนาะในในเอ่อในเจียในเจียที่เขาซื้อมาหรือว่าฟักเจียกเนาะภาษาพร่าเขางฟักเจียกถ้าเจ้าชิบิบอกราคาเด้อ คนหลายก ah, ็เจ้าสิบวบมิเตวาเขียนว่าตุ้มหูบุกดอไห่มิเตเขียนในสิ่งก็เจ้าสิบวบราคาเนาะราคาม่อนกับบูจือซ้าว่าม่อนซื้อราคาเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามือนั้นม่อนเขกาบหลีไอจีเนาะก็เลยไปเห็นอ้าไปเห็นแจ็คสันหวังไซเนาะแจ็คสันหวังก็เซเว่นอ่ะนะเขาพูดในบ้าเกาหลีเนาะหลายคนก็สิจะไปเห็นแจ็คสันแจ็คสันหวังไซไม่ก็รุ่นเดียวกันกับม่อนเลยเนาะเมื่อึ้นพูบแจ็คสันไซแล้ว พ่อไดบ้าเก่าดีเนาะเอ่อกล้องหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ม,มันเดือดเผื่อป่ะกล้องหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ของตุ้มหูเนาะอันนี้มันเวาตุ้มหูก่อนเด้อเดี๋ยวบอลสิมมาว่าเรื่องใส่แขีนเนาะตุ้มหูปัจจุบันราคาอืมนี่ยราคาพ่อใด้มันตสได้บอกราคาสามร้อยสามร้อยอโนโบอโนโบเมนชิมม่อนม่อนซื้อ มอนซื้อปีกายนี่ราคาหมองสามร้อยปาทเนาะแต่ราคาปัจจุบันเดี๋ยวมอนจะขึ้นหูไปให้เนาะราคาปัจจุบันเมนซีร้อยราคานางก็ขึ้นเด้อปีนี้นางขึ้นราคาเนาะราคาปัจจุบันเมนยูซีร้อยเอ่อซีร้อยห้ายูโรเนาะราคาปัจจุบันมอนบอกก่อนเด้อบางคนก็อาจสิบบะหูเนาะว่าเป็นพวกเอ่อทุ่มหูฟายจิวเวลรี่แบบเขาใส่ลินนี่นะราคาหลักร้อยซีห้าร้อย หรือว่าอย่างที่นั่ของดิโอของชานแนลหรือว่าของลุยวิจุ้งตัวนี้ซีเมนแบบวัสดุบด้เป็นค้ำเด้อเขาเจ้าเคลือบซื่อๆเนาะนอกจากว่าราคาหลายพันขึ้นไปเออนั่นซีเมนซีเมนคำ้ำหรือว่าบูการีของลิซ่าเบคกิ้งเป็นเออเป็นเออเ,เป็นแบรนด์อับเบิ้ลเด้อเห็นปะแล้วเป็นโฆษณาให้เขากันนะของบูการีงูนะ่ะเออตัวนั้นก็ซีเมนของแท้พอราคาเราแพงเนาะอันนี้มั่งสิมาเป่าแบบไฟชูรี่เขาใส่ดิ่งกันก่อนเนาะมาตาแล้วมาสิเป็นกองแบบนี้แบบบินซากยังสีทุ่ กองแล้วที่เป็นซีถอดได้ยังสี้วก็สิไม่ถงน,น้อยๆยังสีถงผ่าเป็นผ่าก็ไม่มีผ่านุ่มๆเนาะก็จะเป็นแบบนี้สําหรับตุ้มหูถงยังสีแล้วตุ้มหูแล้วเนาะตุ้มหูก็จะเป็นยังสิรุ่นเดียวกับแจ็คสันหวังไซโอ๊ยโอ้ย,อยตายตายตายต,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 ตินตนไมนสิมีเพชดเนาะมมนสิมีสองรุ่นเออรุ่นธรรมดากับรุ่นมีเพชดเนาะ รุ่นมีเพชรแบบของซิมอนนี่ซิมีอ่ะซิมีสองสีเนาะของมันเป็นสีทองแล้วมีอีกสีนึงเป็นสีเงินเด้อเดี๋ยวมันจะขึ้นรูไปไหให้รุ่นมีเพชรราคาแบบเดียวกันเนาะเห็นบะกล้องมันโฟกัสบอกข้าเจ้ากสิเขียนสเต็มว่ารุยวิตุงเนาะวรุยวิทุงข,ข,ข,ข้าเจ้าก็สิสเต็มใส่ทั้งสองทั้งสองขางเลยเด้อทั้งสองเบื้องของตุ้งหูเนาะว่าลุยวิตุง่งแล้วก็มีโคตรหัสทั้งในนี่อีกเนาะมันม้คนบบฮห้ว่ามันขึ้นบ่มันบบโฟกัสเนาะ เป็นน้อยๆบอกขาเจ้าสต็มรหัสโคดเเอออที่ขาเจ้าิตรีนหัะคันซีเว้าไปแล้วก็ด้านแป้นแล้วทั้งหลังเป็นแบบนี้เนาะเอากล้องกล้องโฟกัสเป็นแบบเป็นแบบหูบดอกไม้สัญลักษณ์ของลุยวิจมนนะขันซีเว้าเนาะนี่แหละเป็นแบบนี้มันซื้อปีกายนี่มันก็ใส่ดูเด้มันซีเว้าถือว่าเราเคลือบไม่อย่างก็ถือว่าถือว่าดีอยู่เนาะหักยู่แถวยู่ก้านตัวนี้ก้านมองอันนี้ ที่ออกขูดเป็นสีเป็นสีขาวละปัจจุบันเนาะเพราะว่าบ,บาทเขาหลอกเข่าอย่างที่แล้วฉลอกดีเด้อนี่แล้วฉีลอกตอกเลยเด้ลอกดีเด้อคงองลุยนี่เนาะราคาปัจจุบันเนาะเบายํำอีราคาปัจจุบันนั่งขึ้นราคาตอนม่อนซื้อเป็นสามร้อยปายนี่แหละสามร้อยปายยูโรเนาะราคาปัจจุบันเป็นสี่ร้อยสี่ร้อยหายูโรเนาะสีสีเงินกับสีทองราคาเท่ากันแบบแบบนี้เพ็รเนาะ ชีเจ็กสันหวงังใสแบบมีเพ็ดครับอีกครับอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นโบมีเพชรเนาะรุ่นโบมีเพชรที่มอนเห็นัลเป็นแอปทัสอ่อนเนาะดาราไทยใส่เนาะรุ่นเดียวกันรุ่นตัวนี้แหละหักหักหักกันร้อยสิบโบมีเพชรราคาตัวโบมีเพชรนี่ชิยู่นไหนชิยูชยูสามร้อยสี่สนะิบยูโรเนาะราคาสิบโบแพงพอพอตัวพอตัวมีเพชรแบบของมอนเนาะจบไปทุห่หูเจ็กสันหวงังใส่เนาะเจ็กสันหวงังใส่เนาะ ม,มาวันนี้มาเว่าเรื่องใส่แขนเนาะกล้องใส่แขนแก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นลิ้นสากตามเพ้อเหระเปลนเยนลิ้นสากอะไแบบนี้ใส่แขนเออใส่แขนนี่ม่อนเอาถุงไว้สเสร็จปุ๋แล้วมันบ่ได้มีถุงก่เลยไม่ีถุงมัอนใส่อยู่นี่เนาะตัวนี้กระชใส่ยากดอยนึงเด้อนี่บ่แล้วสิบีบเป็นแบบนี้นี่เ้าห้าห้าสีบีบห้าสีบีบตัวนี้เข่าเนาะแล้วกลิบเข่าอย่างนีนี่ใส่แขนแล้วก็สิเขียนอ้อมๆเลยว่าหลุยวิตรงลาย ลายเป็นลายอ่ะเป็นลายตากาโล่เนาะม,นมันมันซิมีอีกลายหนึ่งเป็นลายแบบพูดเราไม่ของหนุยละอกหาม่อนเลือกเอาไลนยนี้เนาะเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็ใไซดีคือกันเออหักขนาดเนาะขนาดของมันนี่สิมีสามไซส์เอ้อม่อนม่อนอยากได้ไซส์น้อยอกว่านี่พอแม่นม่อนแขนน้อยเนาะเอาเป็นแม่นไป,นปนแล้วซิม่อนเป็นคนแขนน้อยเนาะม่อนอยากได้ไซส์สิบห้าเซนสิบห้าเซนติเมตรบบมีเนาะในรุ่นนี้ซิมีซิมีแต่สามไซส์ น้อยสุดแมนแมนสิบเจ็ดซนติเมตรที่มอนมีเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งแมนสิบเก้าซนติเมตรเออแล้วก็อีกใหญ่ไปอีกแมนสอเอสเซนเนาะสอเอสเซนติเมตรขั้นผู้ใดวัดหอบแขนตัวเองเนาะหากสำหรับมอนใส่นี่ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่น้อยหนึ่งหกักหักก็ถือว่ายังใส่ได้อยู่โบได้ใหญ่หลายเนาะเพราะว่ามอนเป็นคนแขนน้อยมอนออกมาใส่ใส่ครูกบมงบอกหรือกับเสิแขนพวกอื่นบออันเล้าเสียที่มีไส้น้อยสุดแมนสะิบเจ็ดเนาะ มีสิบเจ็ดเซนติเมตรของมอนนี่แหละน้อยซูสเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรหากใส่ก็ชิหาคนใส่เขาดีเด้อเพราะว่าเราต้องบีบอันนี้เราจึงยู่เข่าเด็กเป็ยนยังไงชิก็ถือว่าก็ถือว่าเราคงทนเด็กม้อนม้อนกระใส่กับโบได้ระวังเนาะใส่ล่างถ้วยใส่อย่างกระใส่ร <c oughs> อย่างกระใส่เนาะของม้อนเป็นสีทองเนาะอันนี้มอนเห็นกระซิมิติมีเต่สีเดียวบอกมีสีทองหรือสีเงินม้อนกับโบเน่ใจเนาะก็ให้มู่มูไปล้อมมึงเนาะขั้นผู้ใดเข้าไปล้องในห้างกับไปล้อมมึงเนาะคือมันเท่าไหร่ม้อนบุคอยไปห้างเด้ มันก็มีอยู่บ้านที่มอนอยู่นี่มันมันโบได้มีสอบเนาะขั้นไปน้องมอนก็ต้องไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่มอนอยู่นี่โบได้ไก่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะหากมอนกับขี่คาดรถต่อกรถติดเนาะม่อนกับส่วนใหญ่ม่อนสะสั่งออนไลน์หรือว่าไปลิยงเนาะลิยงมอนขี่ไปก็เป็นสมุงป่าสองสมุงมอนกับโบปมายม่อนก็สั่งออนไลน์ส่วนใหญ่อของที่ม่อนซื้อของแบรนด์เนมต่างๆนี่มันก็สั่งออนไลน์เนาะมันบ่คอยบ่คอยไปห้านไปอย่างตัวไหนซื้อออนไลน์เลยม่นก็ซื้อออนไลน์ ม่อนขี้ค้านไปเนาะกระชีประมาณนี้ใส่ใส่ใส่เข่าได้กับกับทุกคนหลับไตซีผิวจะไหนก็ใส่เข่าเบิร์ดทางส่วนไหล่ห่างแล้วยากน้อยหนึ่งกันการใส่นี่แหละเขาต้องเห็นคนมาใส่เขาเนาะใส่เองกระชีกระชีคุ้มงค้างๆเขาก็สีดหนีบจังชีแล้วกระชีงูเข่าจังชีต้องนี้หนีบเราเนี่ยกระใส่ได้อยู่เห็นปะเขาก็หนีบเข่าแล้วก็เงี่ยเนี่ยแล้วเข่ามันบอมันกระชีใหญ่น้อยหนึ่งเห็นปะใหญ่น้อยหนึ่งสำหรับแขนม่อนเนาะม่อนเหมอนคนแขนน้อย ่ดูว่าใส่ดีเนาะก็มีหลายแบบหลายราคาเด้อราคากะเออมาบอกก่อนเนาะเออ่ตัวใส่แขนนี่เนาะใส่แขนที่ม่อนซื้อนี่ม่อนซื้อพิกะพิกายแล้วคือพิกอนม่อนบูจือเด้วส่านหญ่ม่อนจะบูจือหากราคาปัจจุบันม่อนจะขึ้นไป่หายเนาะราคาปัจจุบันอยู่สองร้อยหายหายยูโรเนาะราคาปัจจุบันนี่สามไซมึงกูจะไปเบิ้งกันาไหร่ถ้าผู้ใดมากแบบใดเนาะอยากมารีวิวหอยเบิง้งถามว่าไซดีบอกก็ไซดีเนาะเออกระบ,บอกก่อนเด้อตุ้หมหูนี่ เออบได้เมนคัมคัมแท้เด okay, ้อะสีเขียนเดีกับ่บได้เมนคัมแท้เป็นไฟจูบรีเฮอร์ไดินนอกจากว่าเราซื้อราคาลักพันขึ้นไปเนาะพันหาพันฮกเป็นสิเขียนบอกบอกบอกว่าแมนคัมเนาะอันนี้เป็นพวกกับไซลินซื้อแต่มีหลายราคาเออราคาหาฮกล้อยไม่อย่างกะมันก็สิเขียนบอกหรอกส่วนหลายบได้เมนคัมดอกคาร์โมนเข่าไปเบิ่งนใส่อกใสคอราคากัเป็นพันหาสองพันหรือว่าสิบพันยิ่งขึ้นไปพรานั่นสิงเป็นของแท้เนาะเอากระหวังว่าคลิปนี้ทีเป็นประโยชน์เนาะใส่แขน กับตุ้หมหูของอลุยวิจงเนาะม่อนกะสีสีมีอีกตุ้หมหูนึงเนาะของจิ๊กอกที่ม่อนมักใส่เนาะอันนั้นม่อนไปซอกหาไปซอกหากองซอกหาอย่างแล้วก็พอมออ่อนซอกบู้หญิงเถื่อเนาะเอาพอกันไวน้ในวิดีโอหนะ้าถ้าผู้ใดมักกดไลค์กดแชร์กดซนะับสไครต์เดลยขอบใจทุกคนที่เบิ่งเด้อนะเอออยากมาแนะนำว่าขั้นผู้ใดอยากได้ไดนะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะกับซื้อไปลดถ้าไดราคาไม่คืนอะบรดิราคาคืนละไรดิเอาพอกันไว้ในวิดีโอหน้านะสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย ขอบใจทุกคนที่เบื้องอ้ะ hmm.